อุดรธานีนะครับ
โรเจอร์เคลลี่
ขอเชิญ
มาที่
ไปชมและเชียร์ได้ข่าวว่าดึงถ้วยกอมาเพียบ
เพอร์ซี่ให้ทางละต่อไปที่แรงคิก นานี่ ยังบังไว้ครับนานี่ทำเสียบอลไปง่ายๆเองครับ
ทีมราชภัฏ นำไปครับ2-0
แรงนี่เล่นยาก
ผู้เล่นหมายเลขเสือครับพี่ท็อปกุ้งกิ้งครับอดีตเหรียญทองกีฬาแห่งชาติครับพอดูสเต็ปการเล่นดีๆครับตอนนี้อ้วนไปนิดนึงครับเพราะกินกุ้งกิ้งเยอะ
ที่ผ่านมาก็ยัง ทำงานได้ไม่ดีนะครับนานี่
ไม่ แน่ใจว่ากุ้งกิ้งนี่ได้มาจากอะไรเขาว่าชอบกินกุ้งกิ้งครับ
กาตาสรายแล้วก็พลาดจุดโทษครับ
เสมอกันครับ2-2
ที่เป็นชุดแมนยูชนะ
ส่วนผู้เล่นหมายเลข10ครับเป็น ผู้เล่นหน้าใหม่ครับหมายเลข6นี่ก็ทีมจังหวัดอุดรธานีครับ น้องกาแฟของเราดิ่งลงไปครับประกาศชื่อไม่ได้จริงๆครับตัวนี้
งานให้กับ
4-2ครับขณะนี้ราชภัฏนำ พละศึกษา อันนี้พี่แดนของเราครับก็เป็นทีมจังหวัดอุดรธานีคนหนึ่ง
พลาดอย่างเมื่อสักครู่
6ฟาวล์ครั้งที่1
มี
ขณะนี้เหลือเวลา11นาทีครับผ่านไปแล้ว1นาที
สเกลลิง แล้วต้องเคลลี่
ลูกแรกครับไม่ลงครับ
โซเรส ครับ พยายามหาช่องเจาะ
ลูกที่2ลงไปครับท็อปกุ้งกิ้ง
เร็วให้กับฟาทู
เหลือ11นาทีครับผ่านไป1นาที ราชภัฏนำอยู่1คะแนน และ ยังเป็นฝ่ายครองบอล โดย นี้ครับหมายเลข9ครับบอสครับน้องบอสสุดหล่อของเรา
หลักของแมนยูมาตลอด
ลงไปครับน้องดิวครับณัฐคุณครับ ราชภัฏนำ6-3
เพชรภูมิเติม เดียว ยาวขึ้นมาเจอเจนสันโอ้โห ไปถึงมือ
ลงไปครับโดยพี่ท็อปกุ้งกิ้ง ไล่มาเป็น5-6คะแนน2คะแนนครับโดย ใครไม่เห็นไม่ฟังไม่ทันได้เห็นนะครับโดยกับ8-5ครับราชภัฏนำ
จะให้เชลลี่
ลงไปครับ2คะแนนโดยพี่ท็อปกุ้งกิ้งครับ